ผมมาเล่นแบบเกมนะครับผม โอ้ตาย ตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆหาที่มุดก่อน นั่นไงบ้าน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  นั่นไงเจอเมืองแล้วทุกคน เพราะว่าน่าจะต้องมีคนอยู่ในเมืองอยู่แล้วนี่ไงคน ไอ้เพื่อน ดี ตายแล้ววิ่งวิ่งตาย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  นี่ตายนี่ นี่ อยู่ด้วย อยู่ด้วย อยู่ด้วยพี่อยู่ด้วยกับพี่พี่อยู่ด้วยพี่พี่อยากอยู่ด้วย กูกลัวกูกลัวไม่สามารถ เดี๋ยวก็จะ นี่ไงสาเหตุที่ผมมาอยู่มีลูกซองตอนแรกผม เห็นอยู่ เห็นถือลูกซองอยู่ พี่ครับพี่ครับนี่ น่า ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง ตายอีกด้วย ไม่ตาย หลายคนอาจจะคิดว่าผมไม่กินช็อกโกแลตเหรอใช่ครับผมไม่กินเพราะว่า ผมกินเท่ากับผมตาย นั่นเอง อันนี้เจอบ้าน อืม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  เดินไปเรื่อยๆไม่เจอนั่นเลยฝั่งนู้น ทุกคนช่วยฟังเสียงด้วย อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ต้องรอตอนเช้ากว่าจะไปได้ อ่านี่เจอบ้านแล้ว ทำอะไรกับ ไม่ได้ทำอะไรกับ ชาติที่แล้ว เดียวเลย ตายโอ้หอยแล้ว ผมอยากเกิดในเมือง ผมเกิดเนี่ยผมเคยเล่นมาแล้วแต่ว่า นั่นแหละเป้าหมายของผมก็คือชีวิตรอดให้ได้เจ็ดวัน เอาชีวิตรอดเจ็ดวัน ต้องรอตอนเช้าทุกคนเราสามารถไปได้อืม เราไม่รู้ว่ามันมีบ้านอยู่ตรงไหนบ้าง อันนั้นไงนั่นไง เออใช่หรือเปล่าไม่ใช่ อยู่ตรงไหนอ่ะ หายากนะเมืองอ่ะบาง ตอนเช้าแล้ว วันที่สองแล้ว เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้อ่ะ เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่งั้นตายน่ะ ตอนนี้เจอแล้วบ้าน อืมอืมอืม ไปทุกคนวิ่งเข้าเมืองเลย วิ่ง วิ่ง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  กระโดดกระโดดกระโดด ใจ ตกใจหมดไอ้ผี เจ้าผีโลก ไปเลย พวกเราหาหาบ้าน หาที่หลบหัวลูกดูก่อนครับผม อย่างแรกเราต้องหาบ้านที่เราจะเอาไว้ซุกหัวมุมไว้ก่อน หาบ้านสักหลังหนึ่ง เอาไว้เอาหัวมาซุกไว้ในบ้านหลังนั้น อ้าวเจอแล้วบ้านหลังนี้แต่มีคนอยู่ไหมอ่ะดูกัน เอาบ้านเดียวแบบนี้นี่แหละจะใจใหญ่หน่อย อย่างแรก อืม สถานที่มั่นของเราแล้วแล้วก็จะมีคนมาเข้ามาอยู่ พอผมเริ่มทำก็มีคนเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมไปฟาร์มของผมสร้าง แล้วผมค่อยมาหุ้มฐานที่มันเอ้ยอะไร อ๋อช็อกโกแลต และเลตาซอยช็อกโกแลตเลตาซอยห้าบาท อืม มานี่ อืมอืมอืม อืมอืมอืมอุ้ย อะไร ของสระอีดอเด็กกระดอใหญ่ อันนี้ของกระดอเลยนะครับผม วิ่ง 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 ไปเลย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จี พี เอส จี พี เอส อุ้ยไฟนะผมขอทิ้งก่อนเลยกัน ขออนุญาตทิ้งนะครับผม ได้มาแล้วของดีมีประโยชน์ อู้ โอ้ของดีมีประโยชน์อีกแล้ว ทุกคนครับได้ของดีแล้ว จะมาแค่ไหนก็มาเลยพวกผีพวกชิ้น อือหือ แน่จริงก็มาดีพวกหัวลูกชิ้น จี พี เอส มันไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไงเพราะว่าผมใช้เป็นอยู่แหละแต่ผม คิดว่าไม่ต้องใช้นะ อืม มันใช้ตามหา มันเอาไว้แค่ดูของครับมันเอาไว้ง่ายๆคือดูของบางทีเราอาจจะเจอของแย่ก็ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะเจอของดีเสมอไป ตามมันโอเค ไป วิ่งวิ่งวิ่งไปเลย อืม อุ้ย กระสุนแต่ว่าไม่มีปืนโอ้ โอ้นี่ไง โอ้ เจออีกแล้วสามสิบห้าหนึ่งสิบห้าสิบห้าสองสามสิบสิบห้าสามสี่สิบห้านัด ได้รวมกับอีกหกนัดก็กลาย เป็นห้าสิบเอ็ดนัดแล้ว <laughs> ตายแน่พวกนั้น อืมบ้านไปด้วยแล้วกัน เผื่อมีคำว่าลันขึ้นมาจะได้หาหาที่หลบซ่อนได้ ปิดกำกำแพงด้วยนะเพื่อนเผื่อเผื่อบอสมาจะได้สามารถสามารถจัดการพวกมันได้ จะได้ถ่วงเวลาเอาไว้หนี เออแล้วทำแบบนั้นมันก็เปิดจากข้างนอกได้ดิ เออ ช่วยยังไง ผมว่าผมประหยัดกระสุนก่อนดีกว่านะ เพราะว่า เราอยู่คนเดียว ใช้กระสุนไปทำดูกัน ต้องตัวต้องเข้าไปไหน มันหายากนะครับโอ้ย ได้ พวกแก อ้ายแสบโว้ย แสบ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  มาหาของกินก่อนอาบ้านหลัง บ้านหลังนี้มีของกินไหม ผมมาหาของกิน ดูด้วยว่าในมือมีอะไรอืมแต่ มีแต่เงิน พอผมต้องการช็อกโกแลตมันเอาเงินมาให้แต่พอผมต้องการเงินมันเอาช็อกโกแลตมา <laughs> บ้านพวกนี้เป็นอย่างนี้แหละ ตายวิ่ง วิ่ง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  ท่านผมได้ยินเสียงคนยิงลูกซอง เปลืองของ ให้ให้ที่ดีที่สุดนั่นก็คือให้ทุกคนยิงแค่นัดเดียวแล้วก็ใช้ไม้เบสบอลตีเลยนะครับผม ถ้าจะหาของในบ้านนะ เอาเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โกงโกงโกงของโกง แอบโกงคนโกง แอบโกงใช่ไหม อ้ายจะตาย แค่เจ็ดวันก็ก็ก็ ถ้ารอดรอดไปได้ก็บุญแล้ว อืม อืม แต่ นี่ไง ไอ้ เขาต้อง วางของก่อน เอาอะไรฮะ เดี๋ยวสรุปผมกินอะไรกันแน่ เออ มันผมบั๊กแล้วนะครับผม มันผมบั๊กแล้ว ผมต้อง reset ตัว แต่ผมไม่อยาก reset ไม่งั้น ใครก็ได้ช่วยผมสักทีผมไม่อยากหนี อืม มันแค่ไฟใครจะเอา ใครก็ได้ช่วยด้วย บอกบอกในใต้คอมเมนต์ บอกผมหน่อยว่ามันต้องแก้บั๊กนี้ยังไง โอ้บายสบายสบายสามเก้านัด บ้านหลังนี้เหมือนคลี่ เหมือนคลี่เลยอะ เออเดี๋ยวผมเอาเอาไม้ก่อน <laughs> ผมลืมของ ผมลืมของ อยู่ไหนไม่ งั้นผมขอตัดก่อนเลยนะคะผมตอนที่ผมหาไม้เสร็จโอเคผมหาไม้เสร็จแล้ว ผมไม่รู้ว่าผม <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถ ไม่รู้ว่ามันเสียงขึ้นเดิมกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ Hello motherfucker อีสบริง วันนี้คนสร้างบ้านอยู่บนหลังคา สักวันสักวันหนึ่ง <laughs> สักวันหนึ่ง หลังคานี้จะโดนบุก อืม โอ้ยเพื่อนกากมันต้องทำ ทำอย่างนี้ เอออย่างนั้นเลยเพื่อน เออทำไปเรื่อยๆสักพักเดียวดีๆเราขึ้นว่ารัน พอรันปุ๊บก็รันเวมาทันที บอส เอาเพื่อนเอา เออมาอย่างนี้ ไอ้ผมจะวันที่มาดูกันว่าว่าว่ากี่นาทีจะถึงเจ็ดวัน ตอนนี้สิบสี่นาทีแล้วยังไม่เจ็ดวันเลย <laughs> งั้นว่าหนึ่งวันกี่นาทีครับผมโอ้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 ตายแล้วตายแล้ว ตายแน่ๆเลยตายแน่ๆเอาชีวิตรอดเจ็ดวันได้แน่ โอ้ยเพื่อนโอ้โห โอ้โหตอนแรกผมทำแค่มีแค่สองสามคนใช่ไหม ดูนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกคน ที่ตามเข้ามาในบ้านที่ผมสร้าง ตอนแรกผมเลือกบ้านหลังนี้เป็นที่ตั้งมันได้อยู่ดีๆบุกเข้ามาเป็นขโยง <laughs> ขโยงเลยขโยงกองทัพขโยงขโยงขโยง พวกแก๊งนี่ <laughs> อุ้ยมีบ้านด้วย เออ โอ้โอ้ย โอ้ยเพื่อนระวังกระสุนหมดนะ เออกระสุนนายมีน้อยแต่ข้ามีเยอะ <laughs> เดี๋ยว สร้างเลย บ้านยุ่งเหยิงหมดแล้วเพราะว่าพวกนี้โอ้เอาแล้ว เอาแล้ว คือสวรรค์ดีมาว่างลูกซองคือสิ่งที่เธอได้ใช่ โอ้ยโอ้เออผมก็มาแหลกแน่เลย ตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นตอนนี้ก็แหลกพอตัวแล้ว ไปเลยพวกเราเออ อืม อืมอืม ผมก็ผมต้องใช้ลูกซองต้องเป็นแนวนี้ถึงมันจะขนาดโอ้ย โอ้ย เออ อืมแตก อืม อืมแตก เออ เยอะกันจังซะ โอ้ยผมบัก ผมบักผมไม่สามารถทำดีๆได้ จึงติดอยู่ค่าทางนี้เลยอันนี้สิบห้าสิบเจ็ดนาทีแล้ว ตอนนี้ก็สิบแปดนาทีเรียบร้อยแล้ว ท่านมหาอุปราชชัยหงสาวดี โอ้จะสร้างบ้านใหม่แล้วโอ้โหมาเป็นกองทัพขโยงเลยสามคนนี้ มาเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยเยอะ อืม อัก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  ไปกันเลยพวกเรา กลัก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 กระดักบอลาสีโค้งกับทางไม่มีม้าลายของเขาที่เขาไม่ได้สร้างแต่เขากลัวม้าลาย อืม อืมนี่นี่ ใครชอบการกล้วยยกมือ <laughs> โหไฟยังอยู่ยังไม่มีใครมาเอาอีกโว้ อืมอืม มันผมยังบักอยู่ท่านี้แต่ยิงไปตรงไหนก็ได้ <laughs> บักอยู่ท่าเดิมนี่แหละบักเออ อืมอืม อืมอืม ถึงถึงผมจะบักแต่ผมก็สามารถจัดการพวกมันได้ อืม อุ้ยมีปืนพกเปล่าไอ้น้องมีปืนพกเปล่า ฮะ ห่วย แตกผีสุดนรก อืมเจอของดีโคตรจะเยอะ อะไรอะเพื่อนชวนมาเล่น แต่ไม่เล่นนะ มีอะไรเปล่าไม่อยากเล่นนะ ไปโอ๊ย ตุ้ย แตก อืม เอ็งเป็นเพื่อนกันเหรอฮะ จับเพื่อนเกมมาทำข้าก่อน ก็ผมไม่บวกแล้ว จะตายอยู่ แต่ไม่สน ใจใคร สนใจใครชีวิตจำ อืมเจ อืม อืมอืมอืมเอ้ยจะตายจะตายจะตายเอ้ย อืม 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 แตกอู้ลูก กระสุน กระสุนอาหาร สุนหารสาร อืม คิดว่าท่านี้ไม่ไม่ชอบเลย ท่านี้พอบักมันไม่ได้ หยิบคนเดินคนมา แล้วก็เดิน ต่อไปเดินต่อไปเดินเดิน เฮ้ยไป ไปกันเลยพวกเรา ไปเพื่อน นายมีอะไรจะให้เพื่อนไหม ให้เพื่อน อู้นายเลือดน้อยมากเลยเลือดน้อยแค่ตู้เลือดน้อยกว่าเขาอีก เออลืมกล่องพยาบาลไปเลย นั่นไม่ใช่กล่องพยาบาลดีกว่า <laughs> ถึงเลือด มันแค่นี้แต่ผมก็จะเอากล่องพยาบาลมีอะไรบ้าง ผมจะกระป๋องพยาบาลไปตลอดเวลา ลาลา ก่อนลาเราเป็นหมากันแล้ว ไปกันเลย กล่องพยาบาล โอ๊ย อุ๊ยปิดเสียงไม่รู้เลยเอ้ย พอปิดเสียงไม่โอ๊ย อืมทนไม่ไหว ให้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ